นี่มันเอกสารมหาลัยของใคร
ของทรายเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะหัวหน้า
งั้นเก็บของ แล้วใส่หัวไปจากบริษัทนี้ได้ละ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
เดี๋ยวนะคะหัวหน้า ทรายทำอะไรผิดล่ะคะ ทำไมถึงต้องไล่กันออกด้วย ถ้าทรายทำอะไรผิดอ่ะขอแก้ไขก่อนได้ไหมคะ อย่าเพิ่งไล่กันออกเลย
ทำไมล่ะครับหัวหน้า น้องเขาก็เป็นคนดีขยันและตั้งใจทำงานนะครับ ไม่เห็นต้องไล่ออกเลย
หุบปาก ฉันเป็นคนตัดสินใจว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป นี่มันบริษัทของฉัน หรือนายอยากจะไปด้วย ไปด้วยกันไหม ถ้าไม่อยาก ตั้งใจทำงานแล้วก็เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านได้แล้ว ส่วนเธอรีบเก็บของแล้วออกไปซะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เหวิน เดี๋ยวทรายอ่ะออกเองก็ได้ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงทรายนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะที่ผ่านมาพี่ดูแลทรายเป็นอย่างดีเลย
ทราย ใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งเก็บของแล้วรีบไปไหนล่ะ เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับหัวหน้าให้ว่ามีเหตุผลอะไรทำไมถึงไล่ทรายออก พี่เสียดายคนขยันแบบทรายน่ะ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับหัวหน้าให้นะทรายรอพี่ตรงนี้แป๊บนึง
ไม่มีมารยาท เข้าห้องผมทำไมไม่เคาะประตู
ขอโทษค่ะ แต่ฉันอยากจะทราบว่าเหตุผลที่ท่านประธานไล่ทรายออก
คุณอยากได้เหตุผลนะ เหตุผลก็คือว่ามันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แล้วเขายังต้องมาทำงานที่นี่อีก นี่แหละคือสิ่งที่ผิดผมอยากให้เขาได้เรียนต่อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าครอบครัวทรายเขาจนมากเลยนะคะ ทรายอยู่กับแม่และน้องสาว ทรายอ่ะเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวด้วยตัวคนเดียว ถ้าหากว่าหัวหน้าไล่ทรายออกอ่ะ ก็เหมือนกับตัดรายได้ของครอบครัวทรายไปเลยนะคะ แล้วตอนเนี้ย ทรายกำลังหาเงินเพื่อที่จะส่งน้องสาวเรียนต่ออะค่ะ
ยังไงเขาก็ต้องออกที่คุณทำแบบนี้คือตัดอนาคตเด็กคนหนึ่งคุณรู้ไหม
แต่ว่าถ้าหัวหน้าไล่ทรายออกอ่ะ ก็เหมือนกับหัวหน้าตัดอนาคตของทรายไปเหมือนกันนะคะ
พอ ผมตัดสินใจแล้วไง คุณรีบไปบอกเขา ให้รีบเก็บของแล้วก็ออกไปได้แล้ว ส่วนคุณ รีบไปสักที ไป
ว่าไงบ้างเนี่ย ฉันน่ะไม่คิดเลยนะว่าคุณตังเขาจะเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบเนี้ย ฉันอุตส่าห์คิดว่าเขาอ่ะเป็นผู้ใหญ่ผู้บริหารที่ดีมีเหตุผล แล้วไม่เห็นต้องไล่ทรายออกเลย
อืม ก็คงต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมแหละ ไปเรากลับไปทำงานกันต่อเถอะ
น้องทราย เอาไว้ ถ้ามีโอกาสข้างหน้า เราค่อยกลับมาร่วมงานกันใหม่เนาะ
ใช่ ไว้โอกาสหน้า เรามาร่วมงานกันใหม่นะ ขอให้โชคดีล่ะ
ขอบคุณพวกพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะที่ตลอดเวลาที่สายอยู่ที่เนี่ยพวกพี่ดูแลทรายมาอย่างดีตลอดเลยค่ะ
คุณทรายคุณรีบขึ้นมาห้องผมเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวท่านประธานเรียกทรายไปหาที่ห้องเหรอคะ
ตอนนี้เลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวทรายจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
หัวหน้าเรียกทรายมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ครับ รับไปเถอะนะ
เงินทั้งหมดนี้ ให้ทรายเหรอคะ
เอาไปเถอะครับ ผมรู้ ว่าคุณต้องไปจุนเจือครอบครัว ต้องส่งน้องชายเรียน และคุณเองต้องออกไปเรียนอีก ผมอะ ไม่อยากตัดอนาคตคุณหรอกนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากทำงานน่ะ คุณมาทำงานที่นี่ตอนปิดเทอมก็ได้ แล้วก็ถ้าคุณเรียนจบเมื่อไหร่บริษัทของผมเนี่ย พร้อมรับคุณเสมอเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะหัวหน้า ทราย ไม่เคยเจอใครใจดีเท่าหัวหน้ามาก่อนเลยค่ะ ต่อไปเนี้ย ทรายจะส่งน้องเรียนด้วยตังนี้แล้วก็จะส่งตัวเองเรียนด้วยค่ะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้อย่างนะ การศึกษาเนี่ย เป็นใบเบิกทางให้กับชีวิตคน ยิ่งเธอเรียนจบสูงมากเท่าไหร่อ่ะมันก็แปลว่าเธอจะหาโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นเท่านั้น และอีกอย่างการศึกษาเนี่ย ทำให้เธอมีความรู้ ยิ่งเธอมีความรู้มากเท่าไหร่ เธอก็จะยิ่งหาเงินได้มากขึ้นเท่ากับความรู้ที่เธอมี เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปเตรียมตัวเรียนได้แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ